สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้เช่นเคยพบบ่าวลำปางกันอีกแล้ว ผมก็มีข่าวคราวมาอัปเดตให้พี่น้องกันอีกแล้วนะครับสำหรับล่าสุดสำหรับเงินช่วยเหลือตัดอ้อยสดนั่นเองครับ และท้ายของคลิปก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการสมัคร app ทางรัฐนั่นเองครับว่าต้องใช้อย่างไรและทำอย่างไรก็จะมีรายละเอียดต่างๆ บอกให้กับพี่น้องนั่นเองครับ เราก็มาเริ่มดูข่าวทางเพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้มาแจ้งว่าเงินช่วยค่าตัดอ้อยสดสะอาดปี 2567/68 นั้น อยู่ระหว่างดำเนินการจัดเตรียมข้อมูลโดยทางสน.แจ้งเรื่องมายังโรงงานน้ำตาลทุกแห่งแล้ว ให้เพิ่มข้อมูลพื้นที่ตั้งไร่อ้อยให้เรียบร้อยก่อน 14 กรกฎาคม 2568 การโอนเงินช่วย 69 บาทต่อตันนั้น จะผ่านทางบัญชีธกส.เท่านั้น สิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ขอให้พี่น้องชาวไร่เร่งทำการยืนยันตัวตนผ่าน appทางรัฐนั่นเองครับ เพราะระบบมีการผูกพันความสัมพันธ์กับฐานข้อมูลของสอน.นั่นเอง การยืนยันตัวตนผ่าน appทางรัฐนั้น เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้กำหนดไว้ว่าสามารถดูจากคลิปวิดีโอตอนท้ายนี่ได้เลยนะครับว่าสำหรับวันที่โอนเงินจากธกส.เข้าบัญชีชาวไร่อ้อยนั้น ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ พี่น้องก็ต้องใจเย็นๆสักนิดหนึ่งรอให้รายละเอียดครบถ้วนอย่างไรแล้วก็คิดว่าได้แน่นอนพี่น้องก็คงจะรอรับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ แต่อยากติงสักนิดหนึ่งอยากให้ผู้เกี่ยวข้องทำเรื่องนี้ให้เร่งด่วนนั่นเอง เพราะพี่น้องเราเดือดร้อนกันทั่วหน้านั่นเองครับ เราก็ไปชมคลิปวิธีการสมัครผ่าน appทางรัฐด้วยนะครับว่าต้องใช้อย่างไรและดูอย่างไรพี่น้องก็รับชมรับฟังกันตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังฝากกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
การยืนยันตัวตนเพื่อรับเงินอ้อยสดของ appทางรัฐ การโอนเงินช่วยอ้อยสด 69 บาทต่อตัน เฉพาะคนตัดอ้อยสด 100% จะมีโอนผ่าน appทางรัฐโดยโหลด appทางรัฐเพื่อยืนยันตัวตน เตรียมไว้ เพื่อความสะดวกในการรับเงิน วิธีการยืนยันตัวตนผ่าน appทางรัฐ ดาวน์โหลด appทางรัฐ เปิด app ทางรัฐกดสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบ กดคำว่า สมัครสมาชิก กดปุ่มสมัครด้วยบัตรประชาชนบน app ทางรัฐที่เดียว อ่านข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวจากนั้นกดติ๊กถูกที่ฉันยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข แล้วกดยอมรับ อ่านคำแนะนำในการถ่ายบัตรประชาชน จากนั้นกดปุ่มเพื่อถ่ายรูป กรอกข้อมูลของท่านและตรวจสอบให้ถูกต้องตามบัตรประชาชน แล้วกดปุ่มยืนยันตัวตน อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าจากนั้นเริ่มสแกนใบหน้า กำหนดชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านในการเข้าสู่แอปแล้วกดยืนยัน ตั้งค่าพินโค้ด 6 หลักแล้วกดยืนยันพินโค้ดอีกครั้ง เปิดใช้งานการสแกนใบหน้าของท่านโดยกดที่ใช้งาน จากนั้นกดเริ่มใช้งานและเตรียมรับเงินอ้อยสด